5 นิสัยเด็กนอกที่ได้จากการมาอยู่ที่ออสเตรเลียครับทุกคน 1. ติดนิสัยการเดิน คืออยู่ต่างประเทศแน่นอนว่าที่นี่ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์ครับ จะไปไหนมาไหนเนี่ยหลักๆ คือเดิน เดินเท่านั้นที่ knock everything ทางเท้าที่นี่นะครับสะอาดและปลอดภัย วันไหนยิ่งอากาศดีๆนี่ ออกไปเดินเล่นคือเป็นอะไรที่มันแบบที่สุดแล้วทุกคน นอกจากการเดินแล้วยังต้องเดินเก่งเดินเร็วสับสับสองครับ ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง การมาอยู่ที่ออสเตรเลียมาอยู่เมืองนอกเนี่ยจะหวังพึ่งใครนี่ยากครับทุกคน เพราะต่างคนก็ต่างมาต่างมีปัญหาต่างมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน 3ครับ กินอาหารที่จานใหญ่ขึ้น แต่ละที่แต่ละร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านไทยหรือร้านต่างชาติครับทุกคน จะเสิร์ฟแบบ portion แบบแบบจานใหญ่มาก แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องวิวัฒนาการตามสภาพจานใช่ไหมครับ มันก็ต้องกินเก่งขึ้นแหละเนาะ4ครับ คุณจะทำอาหารเก่งขึ้น คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยทำอาหารโคตรเก่ง ซึ่งมาเก่งที่ออสเตรเลียนะครับทุกคน ทั้งๆที่อยู่ไทยเนี่ยทอดไข่เนี่ยยังไหม้เลย 5 ครับ คุณจะเป็นคนที่ตรงเวลามากขึ้น ที่ออสเตรเลียนะครับ เวลาเป็นเงินเป็นทองมันมีค่าครับทุกคน ฉะนั้นคนมันถึงรักษาเวลากัน ถ้าจะมาสายสัก 10 นาทีเนี่ย ก็จำเป็นต้องบอกก่อนว่ามาสาย จะนัดใครเวลาไหนเนี่ยก็ต้องเวลานั้น ยิ่งเป็นเรื่องงานเนี่ยยิ่งเรื่องสำคัญครับทุกคน ถ้าหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับทุกคน